อยากให้อาจารย์ประเมินหน่อยนะครับว่าสงครามในยูเครนผ่านมาถึงวันนี้เนี่ยยาวนานพอสมควรแล้ว แล้วก็สูญเสียกันไปมากแล้ว อาจารย์ประเมิน มันจะไปกันอีกนานเท่าไหร่
ครับ ตอนนี้อ่าเท่าเท่าที่เราดูเนี่ยนะครับทางจีนก็พยายามที่จะเข้ามาเป็น อ่า ตัวกลางในการไกล่เกลี่ยนะครับนะให้ยุติสงคราม
ครับ
นะครับนะก็คือทาง อ่าและจีนก็จะออกอ่าเขาเรียกว่าข้อข้อเรียกร้อง สิบสอง ข้อนะครับนะที่พยายามจะเป็นตัวกลางในการยุติสงครามระหว่างทางด้านรัสเซียกับทางด้านยูเครน นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่าตอนเนี้ย นะครับถ้าเผื่อเราดูเนี่ยนะครับทางปูตินนะฮะตอนที่เยือน ในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าปูตินก็ยอมรับในเงื่อนไขของทางด้านจีนนะครับแต่ปัญหาก็คือทางด้านตะวันตกนาโต้แล้วก็ทางด้านยูเครนก็จะมองว่า มันเป็นอ่ากลยุทธ์ของจีนนะครับเพื่อที่จะช่วยรัสเซียในการที่จะ
อ๋อ
อ่า ยืดเวลา
ไปมองมิตินั้นเนี่ยนะฮะ
ครับผมครับ
อืม
ในการอ่าเขาเรียกอะไรนะให้รัสเซียมี มีเวลาในการเตรียมตัวที่จะบุกยูเครนรอบใหม่ นะครับนะ
อ๋อคิดกันแบบนี้อ่านี่คือ
มัน มันก็เลยไปกันไม่ได้ครับมันมีอ่าเขาเรียกอะไรฮะ มันมีกลยุทธ์นะฮะในการรบนะฮะแล้วก็การทูตนะฮะที่เราเจอกันตั้งแต่ในอดีตก็คือรบไปเจรจาไป นะครับนะตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าอ่าใครที่ได้เปรียบนะยิ่งรบไปยิ่งได้เปรียบเขาก็ยังมีแต้มต่อในการเจรจา ครับซึ่งทุกทุกวันนี้นะที่อ่าทางฝั่งตะวันตกมองก็คือเราจะเห็นว่าตะวันตกเขาก็มองว่าตอนเนี้ยเจรจาไม่ได้เพราะว่าทางรัสเซียได้เปรียบอยู่
อืม อืม
นะถ้าเผื่อเรายอมปุ๊บเราก็เท่ากับว่าอ่าจะเสียดินแดนแล้วก็ได้ข้ออ่าเสียสละข้อได้เปรียบให้กับทางรัสเซียไป
ครับ
ครับ
การทูตทำไปรบก็รบไปยึดพื้นที่ก็ยึดพื้นที่ไป
ไป ครับยิ่งยึดได้มากเราก็มีแต้มต่อมากครับ
โอ้มันเป็นมาแบบนี้ตั้งแต่หลังสงครามเย็นเลยนะ
ฮะ ก็เป็นกลยุทธ์ในการทูตอยู่แล้วครับนะ
อืมอืม
ที่เรียกว่ารบไปเจรจาไปครับ อ่าในประเด็นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะที่ผ่านมาเรื่องของการออกหมายจับ นะปูตินของ ไอ ซี ซี เนี่ยนะครับนะ ถามว่าอ่าทางรัสเซียเขามองอย่างไรนะครับ นะคือถ้าเผื่อออกหมายจับปูตินคนเดียวอาจจะไม่ค่อยมีประเด็นอะไรมาก
ครับ
เพราะว่าเราก็สามารถที่จะทราบได้ว่าอ่าอ่าเหมือนกับว่าปูติน ทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็โลกตะวันตกพยายามสร้างให้เป็นตัวร้าย
ครับ
อยู่แล้วนะฮะไปรุกรานอ่าดินแดนบูรณภาพของดินแดนของประเทศอื่นก่อนอะไรเนี่ยฮะก่อให้เกิดสงครามก่อให้เกิดความบาดเจ็บล้มตายนะแต่ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่า อ่าหมายจับปูตินเนี่ยนะไม่ได้ออกหมายจับปูตินคนเดียว
ครับ
นะเราก็จะเห็นว่าไปออกหมายจับของเอ่ออีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้หญิงนะนางมาเรียนะลโววาเบโลวาเนี่ยนะครับนะซึ่งอ่าในสายตาคนรัสเซียเนี่ยนะเรียกว่าเป็นแม่พระนะครับนะเป็นการคนนี้ก็คือจะทำงานทางด้านการกุศลมาตลอด
อ่า อ๋อ นางมาเรีย
ครับผม
อืมอืม
นะฮะซึ่งเขาจะมีมีภาพลักษณ์นะฮะออกทางทีวีออกทางสื่อต่างๆเนี่ยนะฮะในการให้ความช่วยเหลือนะครับทางด้านประชาชน
ครับ
นะเด็กคนพิการผู้สูงอายุอะไรพวกนี้นะครับเรียกว่าทำงานการกุศลมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะภาพภาพลักษณ์ของนางมาเรียต่อคนรัสเซียเนี่ยนะก็จะดูเป็นคนดี
ครับ เป็นนางฟ้าอ๋อ
อ่าใช่ครับพี่
อ๋ออ๋อ
พอมีหมายจับมาเรียมาเนี่ยมันก็ค้านสายตาของคนรัสเซีย
ครับ
ครับแล้วก็มันก็จะส่งผลกระทบไปยังความเชื่อด้วยครับว่าอ่าในความพยายามของตะวันตกเนี่ยนะที่ออกหมายจับนางมาเรียเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับว่าเป็นการอ่ากลั่นแกล้ง
อืม
นะฮะคนรัสเซียนะฮะเพราะมาเรียนี่เป็นแม่พระอย่างที่พี่บอกตัวมาเรียเนี่ยเขาก็ถูกมองว่าคือเป็นคณะกรรมาธิการด้านสิทธิเด็กของทางด้านรัสเซีย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยมาเรียเนี่ยต้องการที่จะอพยพเด็กนะที่อยู่ในแนวหน้าที่อยู่ในสงครามให้ได้รับความปลอดภัยก็คือการเอาเข้ามาไว้ในประเทศรัสเซียครับเพื่อที่จะไม่ต้องโดนลูกหลงจาก
อ๋อ ครับ
ระเบิดนะการรบอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า
อืม สงครามก็เป็นเรื่องผู้ใหญ่ที่มันคิดกันแต่ว่าเวลาเด็กชีวิตของผู้มาทีหลัง
ครับ ครับ ครับ
ก็มาเรียงเล่นบทบาทนี้อืม
ครับแต่ปัญหาก็คือว่าอ่าทางตะวันตกก็มองว่าอ่าไอ้การกระทำของมาเรียเนี่ยนะเป็นการเนรเทศ
อ๋อ
ฮะการอพยพเด็กโดยผิดกฎหมายโดยเด็กที่เด็กไม่ยินยอม
อืม
นะครับนะแล้วเอาไปไว้ในดินแดนรัสเซียเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแนวหน้าเนี่ยนะครับนะมันก็อ่ามีปัญหาอยู่นะครับว่าเอ่อตรงนั้นเนี่ยนะฮะถ้าเด็กย้ายไปอยู่ในดินแดนของทางด้านยูเครนเนี่ยนะฮะสงครามมัน
อืม อันตราย
อันตรายครับมันก็จะมี
มันเหมือนใช้เด็กเป็นกำแพงโล่มนุษย์อะนะฮะ
ประมาณนี้ครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การอพยพมาก็คือควรจะอพยพมาในที่ที่
ปลอดภัย
ปลอดภัยกว่าซึ่งทางทางรัสเซียก็ประเมินแล้วว่าในดินแดนของทางด้านรัสเซียเนี่ยมันมีความปลอดภัยมากกว่าครับซึ่งตรงนี้มันก็เลยเป็นปัญหา
อืม ครับ
นะครับว่าอ่าในเมื่อนางมาเรียมีบทบาทสำคัญนะในเรื่องของกรรมาธิการสิทธิเด็กแล้วก็เป็นคนรับผิดชอบเรื่องของการอพยพเด็กตั้งแต่แรก
ครับ
หาก็เลยทาง ไอ ซี ซี ก็เลยต้องออก
อ๋อ
เล่น บทบาทเนี่ยนะเรื่องก็คือต้องออกหมายจับทางด้าน อ่านางมาเรียไปด้วย ถ้าเผื่อเอ่อไปเล่นงานทางด้านทหารนะฮะหรือทางด้านปูตินหรือ
อ่า อ่า
ทางด้านอ่าสายเดี่ยวนะฮะมันก็น่าจะ
สายเหี่ยวสายเหี่ยว
จะโอเคกว่าครับพอมาเล่นงานตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้คนรัสเซียส่วนหนึ่งที่
อืม
ที่ไม่เห็นด้วยกับสงครามเนี่ยอาจจะ มองว่าเฮ้ยเนี่ยไงมันที่ปูตินออกมาพูดตลอดว่าทางตะวันตกทำลายล้างเรามีจุดมุ่งหมายในการทำลายล้างรัสเซียเนี่ยมันมีมูลความจริง
อืม ครับ
เพราะว่าอย่างมาเรียเนี่ยซึ่งไม่น่าจะต้องมาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับก็ยังโดนออกหมายจับด้วย
ครับ
ครับก็เลยเป็นประเด็น
ก็ถือว่าเป็นเป็นประเด็นใน
ครับ
สร้างความนิยมให้กับ ปูตินในรัสเซียเพิ่มขึ้นอีก
เอ่อมันถามว่า สร้างความนิยมให้ปูตินไหมอาจจะไม่ได้สร้างแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าคนที่มองว่า อ่าไม่เห็นด้วยกับสงครามตั้งแต่แรก
<laughs> ครับ
ในในในฝั่งของรัสเซียเนี่ยนะที่ไม่เคยเชื่อว่า ว่าปูตินทำไปเพื่อบูรณภาพของรัสเซียของดินแดนรัสเซีย หรือป้องกันตัวเองอย่างเงี้ยนะครับนะอาจจะตอนนี้อาจจะทำให้ หลายคนมามองว่าเอ๊ะมันเป็นการกลั่นแกล้งสิ่งที่ปูตินพูดนี่ มีมูลหรือเปล่าครับก็ อ่าเรียกว่าอะไรครับมันก็จะทำให้การ สงครามในรัสเซียกับยูเครนแทนที่มันจะจบ จบเร็วครับมันน่าจะยืดเยื้อออกไปอีกครับ
จบไวๆ
นะเพราะว่าทางรัสเซียเองก็มองว่าเอ๊ะมัน
อืม
ก็เริ่ม นอกเกมไปเรื่อยๆครับก็คือเอาอาวุธ
อืมอืมอืม
ปลอกกระสุนที่มีอ่า กัมมันตภาพรังสีนะมาใช้
อืม ครับ
เนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกิดเขาเรียกอะไรครับ การปนเปื้อน ในดินแดนซึ่งมันก็อยู่ในดินแดนของยูเครนแล้วก็ ในดินแดนที่รัสเซียยึดครองจากยูเครนไป
ครับ
นะครับนะซึ่ง มันก็อาจจะเป็นอันตรายต่อ ต่อผู้คนที่พักอาศัยอยู่ในนั้น
ต่อผลผลิตทางการเกษตรต่อสังคมนะครับไหนๆก็เองได้ไปแล้วก็
ด้วยครับ <chuckles> ก็
เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้
ก็เอาไปด้วยครับ
เอาแผ่นดินไปแล้วก็ไม่ให้ใช้ประโยชน์จากแผ่นดินโอ้
ครับก็ให้ก็เอาสารกัมมันตภาพรังสีไปด้วย
โหดร้ายเหมือนกันนะ อื
ครับ
มอืมอืม มาถึงมาถึงนาทีนี้นะครับอาจารย์ประเมินอาจารย์ประเมินยังไงครับว่า เอ่อการรบมันยาวนานยืดเยื้อแล้วมันจะสิ้นสุด นานสักเท่าไหร่
อืมตรงนี้ก็ตก <chuckles>
ตอบยาก
ตอบยากครับก็คือตอนแรกก็คิดว่าเนี่ยน่าจะ
น่าจะจบแล้ว
น่าจะใกล้จะเจรจาได้แล้วนะครับเพราะว่า
อืม
ยิ่งรบไปทางยูเครนก็ ก็เสีย
ครับ
ครับเสียดินแดนเพิ่มขึ้นเสียอะไรเพิ่มขึ้นจำนวนผู้คนจำนวน อาวุธอะไรมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆครับถ้าเป็นเขาเรียกอะไรครับ ถ้าเป็นผู้นำที่คำนึงถึง ประชาชนนะผมว่าก็น่าจะเจรจา ไปไปนานแล้วฮะแต่ว่าอย่างที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วฮะ
ครับ
ว่าตรงนี้มันก็ก็ยุติยากครับเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากทางตะวันตกนะฮะทั้งทางด้านสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางด้านสหภาพยุโรปถ้าเรามองเราก็จะเห็นนะว่าทางสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรฮะไม่ได้ต้องการที่จะรบในดินแดนของสหรัฐอเมริกาอยู่แล้ว
อืม เออ
นะครับเพราะว่ามันก็ก่อให้เกิดความสูญเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มารบ
นอกบ้าน
ข้างนอกมันจะจะทำให้ปลอดภัยมากกว่า
ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้วฮะแล้วก็ตั้งแต่สงครามรัสเซียจอร์เจีย
ครับ
ตอนนั้นก็พยายามที่จะยุให้จอร์เจียทำสงครามกับทางด้านรัสเซียนะหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ต่อเนื่องมา
อืม
สองพันสิบสี่ ที่รัสเซียผนวกไครเมียแล้วก็มาจนถึง สองพันยี่สิบสอง
ครับ
นะครับที่เป็นสงครามอ่าเนี่ยฮะรัสเซียยูเครนนะครับที่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับก็ก็มอนิเตอร์ตลอดนะครับนะในเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนเราก็จะเห็นนะว่าตัวทางด้านยูเครนก็เสียกำลังไปเรื่อยๆนะครับนะกำลังพลก็สูญเสียกำลังอาวุธนี่ก็แทบจะไม่ไม่มีแล้วนะต้อง
ครับ
ต้องขอจากทางด้านตะวันตกตลอดนะปัญหาก็คือว่าตอนนี้นะฮะตัวกำลังทหารของทางด้านยูเครนก็ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ
ต้องขอ ครับ
มีการเกณฑ์มาซึ่งตอนนี้มันก็จะมีปัญหาว่าทหารนะครับนะที่ออกมารบแล้วก็เสียชีวิตไปก็จำนวนเยอะแล้วนะตอนนี้ก็มีการเกณฑ์เอาเด็กมัธยมนะฮะเอาเด็กมหาลัยนี่รับมาแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้จะมีเรื่องของคนพิการแล้วก็คนที่อพยพไปอยู่ลี้ภัยไปต่างประเทศแล้วเนี่ยฮะก็จะมีการ
อืม เกณฑ์กลับมารบอีกอืมอืม
เกณฑ์กำลังกลับมารบกับทางด้านรัสเซียอีกครับซึ่งคือเราก็ไม่ได้ต้องการจะเห็นว่ารัสเซียจะทำร้ายยูเครนลงไปต้องสิ้นชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ว่าว่าก็จะเห็นเนี่ยว่าประเด็นมันก็ไปเรื่อยๆนะ
อืม ครับ ครับ
คนที่สูญเสียก็คือยูเครนประชาชนคือฝั่งทางด้านตะวันตกก็คือทางทางสหรัฐอเมริกาก็มองอยู่แล้วครับว่าการที่พยายามจะดึงรัสเซียให้มาติดหล่มสงครามในระยะยาวมันก็จะเป็นการบั่นทอนกำลังความเข้มแข็งของรัสเซียรัสเซียต้องมาจมปักต้องมาทุ่มเททรัพยากรกับเรื่องของการรบ
ครับ
นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นปัญหา
เอ่อเอ่อ
นะครับ
ประเมิน ประเมินกำลังของฝ่ายของรัสเซียนะครับ ทั้งสังคมและเศรษฐกิจ
ครับ
ทั้งเงินทุน ทั้งสรรพกำลังเนี่ย อาจารย์ประเมินยังไง เออ
คือทางรัสเซียเนี่ยนะฮะยังไม่ได้เรียกว่าอะไรดีฮะยังไม่ได้เอากำลังหลักนะกำลังกำลังรบหลักจริงนะมาใช้ในการรบครั้งนี้เลยนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ไอ้สมรภูมิบักมุตนะฮะก็จะเป็นก็เป็นของวักเนอร์ซึ่งเป็น
อืม ครับ
กองทหารรับจ้างของของรัสเซียนะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับไม่ได้เป็นกองกำลังหลักเลยนะครับนะแล้วก็จะมีของสหรัฐเชเชเนียนะครับนะกองกำลังของเชเนีย
อืม
นะครับที่เข้ามาช่วยรบนะฮะซึ่งมันก็เป็นกองกำลังที่เป็นพันธมิตรกับทางด้านรัสเซีย
ครับ
เชชเนียนี่เป็นสารเป็นสาธารณรัฐหนึ่งของรัสเซียนะเขาก็จะมีกองกำลัง
ครับ ของเขาเอง
ของเขานะฮะในส่วนหนึ่งนะซึ่งพวกนี้ก็จะมีเรื่องของทักษะการรบเรื่องของความเหี้ยมโหดนะถ้าเกิดเราเห็นในสงครามเชชเนียนะครับนะเราก็จะเห็นว่าก็มีความเข้มแข็งนะตอนนี้รัสเซียใช้กองกำลังหลักที่รบก็คือวากเนอร์กับทางด้านเชชเนีย
อืม ครับ ครับ
นะตัวกองกำลังรบหลักของทางด้านรัสเซียยังไม่ได้นำมาใช้ในสงครามครั้งนี้เลยเพราะว่า
ยังไม่ออก อืม
รัสเซียก็มองอยู่ว่าต่อไปเนี่ยนะอาจจะสงครามมันอาจจะขยายตัวได้เป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับนาโต้เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเรียกว่าสงวนกำลังรบหลักเอาไว้
สงวนกำลังรบหลัก
ใช่ครับไว้ไว้เรียกว่าไว้หากมีการรบกับพวกที่มีความเข้มแข็งในการรบจริงๆอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาหรือทางด้านนาโต้
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้รัสเซียยังไม่ได้เปิดไพ่ตรงนี้
ครับ
นะแล้วก็จะเห็นว่ารัสเซียก็พยายามที่จะนำอาวุธใหม่ๆนะครับนะที่มีเทคโนโลยีเอามาทดลองใช้ในสงครามทางด้าน
เขา เขาวิจัยก่อนหน้านี้
ครับ
ทำก่อนหน้านี้ก็เลยใช้เที่ยวนี้เลย หรือว่า
ก็ตอนแรกก็ยังไม่กล้าที่จะได้เอามาใช้เพราะว่า
เอ่อ อ๋อ ไม่ได้ใช้จริง <chuckles>
ใช่ครับเพราะว่าก็คือเรียกว่าอะไรฮะอาจจะยังพัฒนาไม่ได้เต็มที่หรือว่ากลัวทางตะวันตกจะ
ครับ
จะรู้ใช่ไหมครับเพราะนั้นเทคโนโลยีต่างๆทางรัสเซียก็
อืม ซุ่ม
ซุ่มเอาไว้นะเพราะนั้นแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วก็คือถือว่าเป็นการทดลองด้วยฮะว่าไอ้เทคโนโลยีที่ผลิตมาเนี่ยมันจะใช้ได้จริงในการรบไหมมันมีประเด็นนะ
อืม ข้อด้อยข้อดีอืม
ข้อด้อยอะไรที่เพื่อที่จะไปปรับปรุงประสิทธิภาพซึ่งตอนนี้รัสเซียก็ได้เอาเอาอาวุธที่เอามาใช้เนี่ยกลับไปปรับปรุงในหลายๆส่วนครับ
ครับ
ครับ
ครับ และกำลัง กำลังทางเศรษฐกิจล่ะฮะ อาจารย์ครับ
อ่า
กำลังทางเศรษฐกิจของพลานุภาพทางเศรษฐกิจของรัสเซียนี่จะยืนกัน
ครับ
เอ่อ กี่ยก
รัสเซียก็ถ้าเผื่อเราเห็นเนี่ยนะรัสเซียก็จะมีข้อด้อยทางด้านเศรษฐกิจอยู่นะครับแต่ว่าหลังจากการที่รัสเซียออกมาเดินเกมนะฮะในเรื่องของอ่าทางด้านแสวงหาพันธมิตรใหม่นะครับแล้วก็คือในส่วนของการดำเนินเกมเรื่องของระเบียบโลกใหม่
ครับ
นะที่มีโลกหลายขั้วอำนาจนะเราก็จะเห็นว่ารัสเซียพยายามไปเจรจากับทางด้านซาอุดิอาระเบียอิหร่านจีนนะครับนะล่าสุดเนี่ยนะก็จะเห็นนะตอนที่รัสเซียไปยื้อเอ่อที่สีจิ้นผิงนะไปเยือนทางด้านรัสเซียที่มอสโกก็มีการเจรจาเรื่องของการค้าระหว่างประเทศนะมีการใช้เงินตราระบบเงินหยวนนะมาใช้ในการค้าระหว่างประเทศแล้วก็มีการค้าเรื่องของพลังงานที่มากขึ้นนะมีการเจรจาเรื่องเรื่องของท่อก๊าซ
ครับ ครับ
Power of Siberia สองนะครับนะซึ่งอันเนี้ยนะฮะมันก็จะเป็นการการันตีให้รัสเซีย มีอ่า มี
มีฐานที่มั่นทางเศรษฐกิจ
มีฐานทางด้านเศรษฐกิจที่มั่นคงจากการค้าพลังงาน
อืม
นะครับนะเราก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นอินเดีย นะฮะในกลุ่มบริกนะซึ่งกลุ่มบริกเนี่ยก็จะมีการขยายตัวขึ้นมีการเปิดรับสมาชิกประเทศใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นซึ่งมันก็จะทำให้ ความเข้มแข็งของกลุ่มเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่มมากขึ้น นะแล้วก็มีการเจรจาที่จะ ไม่ใช้เงินดอลลาร์ นะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาของทางด้านโลกตะวันตกกับทางด้านสหรัฐอเมริกา
รบไปรบมาสหรัฐอเมริกาถูกปิดล้อมไปเรื่อยนะฮะอุปมาเช่นนั้น
ก็ เศรษฐกิจก็แย่ไปเรื่อย
แย่ไปเรื่อยอ่าแบงก์
ครับ เราก็จะเห็นครับแบงก์อเมริกาก็ล้ม
อืม ครับครับ
ก็ลามไปทางด้านนาโต้สหภาพยุโรป
อืม
นะฮะมันก็จะจะมีปัญหาตรงนี้ไป
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
อย่างอย่างกรณีที่เกิดสถานการณ์แบงก์ในสหรัฐอเมริกานะครับเขาเรียกว่าล้มนะฮะ
ครับ
รัสเซียเขามองยังไง เออ เขาเขามอง
ครับ
ไหวไหม <laughs> รบกันยาวเนี่ย
รัสเซียก็ไม่ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับรัสเซียเขาก็มองว่า ว่าเรียกว่าอะไรฮะกรรมใดใครก่อ <chuckles> อ่าแต่ว่าทางอเมริกาก็มาโทษนะเนี่ยเป็นเพราะปูติน
อื ม อืม
ฮะก็เรียกว่าหาแพะรับบาปเป็นปูติน
เพราะเองนั้น
อ่าปูตินทำให้อะไรนะน้ำมันแพงให้พลังงานแพงขึ้น
<laughs> อืม
นะประชาชนต้องมารับกรรมใช้พลังงานแพงจริงๆแล้วถ้าเผื่อเราดูเศรษฐกิจของอเมริกามันทรุด มาก่อนหน้าที่จะเกิดสงครามอีกนะ มันมันก็เลยแต่ว่าคนอเมริกาก็โดน เรียกว่าอะไรฮะล้างสมองโดน นะฮะออกมาพูดให้ข้อมูล
ครับให้ข้อมูล รับทราบข้อมูล
ว่าเนี่ยมาจากปูตินนะมันก็เลยมองว่าปูตินเป็น
อืม
เป็นคนบาปนะฮะทำให้เกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจลามไปทั่วโลก
อืม ครับ
นู่นนี่นั่นนะครับ
ครับ การ การที่ออกเอ่อหมาย
ครับ
จับระหว่างประเทศแบบนี้นะครับในในในเอ่อสงคราม
ครับ
ปิดล้อมถือถือว่าเป็นการปิดล้อมปูตินในการเดินทางออกนอกประเทศแคบลงแคบลง
ก็เอ่อคือจริงๆเนี่ยนะครับเขาก็ทาง ไอ ซี ซี นะศาลอาญาระหว่างประเทศก็คือพยายามที่จะมาออกเรียกว่าอะไรครับทางไบเดนก็พยายามที่จะมา อ่า หาแนวร่วมนะฮะ
ครับ
ว่าอ่าเนี่ยนะฮะประเทศที่เป็นสมาชิกของ ไอ ซี ซี นะฮะก็ต้องมีส่วนร่วมในการจับตัวปูตินถ้าหากปูตินไปเดินทางไป
อืม
ไปยังประเทศไหน นะครับนะ อันนี้ก็คือต้องส่งตัวไปให้ศาลอาญาระหว่างประเทศในการทำโทษ นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามนะฮะ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญของรัสเซียมาตราที่หกสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งนะครับนะก็คือถ้าเป็นในประเทศรัสเซียเนี่ยรัสเซียเขาบอก ไว้ชัดในรัฐธรรมนูญรัสเซียนะมาตราที่ หกสิบเอ็ด ที่บอกเนี่ยนะครับ ก็คือรัสเซียจะไม่เนรเทศคนรัสเซีย
อืม
นะหรือจับคนรัสเซียไปขึ้นศาลระหว่างศาลประเทศอื่น
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะรัสเซียจะให้ความคุ้มครอง
เขาก็มีกฎเกณฑ์ของเขานะ
ใช่ครับรัสเซียจะให้ความคุ้มครองกับประชาชนที่เป็นรัสเซีย โดยเฉพาะยิ่งอย่างอย่างยิ่งถ้าเป็นผู้นำเนี่ยนะมันก็ยิ่งเป็นไอ้เขาเรียกอะไรฮะชัดเจนฮะ
ในรัฐธรรมนูญของเขาเลย
ใช่ครับก็คือขนาดตัวประชาชนเองยังทำไม่ได้นะฮะไม่ส่งประชาชนนี่เป็นผู้นำประเทศเขาก็ยิ่งจะไม่ส่งนะครับนะแล้วรัสเซียก็แก้เกมกลับก็คือออกหมายเนี่ยนะฮะของรัสเซียที่ไปจับพวกอัยการสูงสุดของทางด้านศาลระหว่างประเทศ
อืม อืม
ศาลอาญาระหว่างประเทศแทนนะ
แก้เกมกลับ
ครับก็คืออ่าในเมื่อปูตินออกไปต่างประเทศไม่ได้
อ่า
ก็คือกลัวว่าถ้าออกไปอาจจะโดนนะโดนเขาเรียกอะไรศาลอาญาปิดกล่อง <chuckles> นะฮะแล้วก็คือจะใช้กำลังเข้ามาจับปูตินนะฮะประมาณนี้ปูตินก็เลยแก้เกมกลับก็คือออกหมายจับพวกอัยการศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็คือ
อื ม แก้เกมกลับ
แก้เกมกลับว่าสามารถที่จะจับเป็นจับตายได้หมดพวกนี้
<laughs>
นะครับนะฮะซึ่งก็มีเสียวกัน
โอ้มีเสียวเหมือนกันนะ
ครับ
ตอนตอนพอเราฟังข่าวนะครับ
ครับ
ฟังข่าวแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกเอาเองนะ ใช้ความรู้สึกนะครับว่า
ครับ
เอ๊ะเกมมันชักจะแรงขึ้นไหมอ่าปิดล้อม
ครับ
เขม็งเกลียวขึ้นไหมอ่าอ่า
ครับ
ก็เลยห่วงว่าสงครามใหญ่จะเกิดขึ้นหรือไม่
โอ้มันก็ทวีความตึงเครียดเยอะถ้าเผื่อเราดูเนี่ยนะครับนะตอนที่สีจิ้นผิงเดินทางไปเยือนนะทางด้านมอสโกเราก็จะเห็นนะว่าทางตะวันตกก็แก้เกมกลับฮะก็คือให้อ่านายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะ
อ่า อืม
นะเดินทางไปเคียฟไปเยือนเซเลนสกี้เพื่อที่จะกลบข่าวทางด้านสีจิ้นผิงนะครับว่าเราจะเห็นว่าใช่ครับมันชิงไหวชิงพริบกันตลอดนะนะครับว่าไม่ให้ไม่ให้ไม่งั้นคนก็จะไปสนใจ
อ๋อ อ๋อเล่นกันเป็นชั้นๆเลย <laughs> ครับ ข่าวนี้
สีจิ้นผิงอย่างเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ฟูฟูมิโกะใช่ไหมฮะคิชิดะที่เดินทางไปเยือนเคียฟก็จะ
อ่าอ่า เคียบ
มีประเด็นสูสีกันนะฮะคนก็เอ๊ะมันทางสีไปเยือนปูตินเป็นเรื่องใหญ่อันนี้ญี่ปุ่นที่ไม่เคยเขาเรียกอะไรครับไม่เคยเดินทางไป
อ่า ครับ อ่า
อะไรเลยเนี่ยนะก็
ก็ช่วงชิงข่าวฮะช่วงชิงข่าวแต่ข่าวแต่ข่าวนี้น่าน่าจะด้อยกว่า
ช่วงชิงข่าวครับสงสงครามมวลชน ครับ
<laughs> อ่าอ่า
ก็คนก็ให้ความสำคัญกับทางด้านทางด้านปูตินกับสี
ปูติน เขาก็เป็นเบอร์เบอร์หนึ่งที่สำคัญของ
ใช่ไหมครับ ใช่ครับเพราะว่าทุกคนก็ต้องต้องต้องโฟกัสไปที่นั่นนะแต่ว่าในอีกแง่หนึ่งเนี่ยนะฮะทางเคียฟก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ฟูจิทางสหรัฐอเมริกาให้ญี่ปุ่นไปเนี่ยก็ถือว่าจะคนจะสนใจทางด้านสีแต่ว่าไอ้ข่าวนี้ก็ทิ้งไม่ได้
อืม อ่า
ใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่า
โลกมันก็เล่นกันแบบนี้นะ
ว่า ว่าการการแก้เกมของตะวันตกก็ไม่ธรรมดา
ครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ